สำหรับใครที่ไม่ได้มาซื้อปิ้งไก่ที่ร้านเรา เพราะตอนนี้เราอยู่ที่อเมริการัฐเท็กซัส หรือใครอยู่ที่นี่อาจจะคนละเขต เราขายเป็นรถ foodtruck เมนูนี้เราต้องการดันให้เป็น signature ที่ใครมาต้องลองทาน มันก็ไม่ได้มีความลับอะไรมากมาย เราจะมาแชร์สูตรการทำปิ้งไก่สูตรของร้านเรา ไปดูเครื่องปรุงกันเลย ปิ้งไก่ร้านเราจะใช้ส่วนของสะโพกหรือ duck meat นะทุกคน เอาแบบไม่มีกระดูกไม่มีหนังนะ เครื่องปรุงก็ basic basic นี่แหละ ส่วนสำคัญที่ทำให้ไก่นุ่มก็แป้งมันแล้วก็น้ำมันพืช
คือ
เราจะใส่กะทิด้วยนะ เราไปเริ่มต้นทำกันเลย เราก็จะเอาสามเกลอลงไป น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แป้งมัน พริกไทยป่นเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะ ผงกระเทียม เพิ่มความหอม น้ำมันพืช กะทิ ซอสฝาเขียว ตัวนี้จะซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วหวาน และในคลิปนี้เราก็ลืมใส่ตัวซอสหอยนางรม ใส่เพิ่มด้วยนะทุกคน เราก็เติมเกลือลงไปนิดนึง คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเอาไปหมักไว้นะ อย่างน้อย สาม ชั่วโมงในตู้เย็น คลุมด้วยพลาสติกให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันกลิ่น หลังจากนั้นก็เอานำไปปิ้งได้เลย Enjoy นะทุกคน บ๊ายบาย